เมื่ออินทรีย์บารมีเต็ม จะมองเห็นกามเป็นของต่ำ บางคนใช้เวลาทั้งชีวิต พยายามตัดกามแต่ไม่สำเร็จ ในขณะที่บางคนเพียงได้ยินธรรมไม่กี่คำ ก็สละได้หมด เหมือนวางก้อนหินร้อน ความต่างอยู่ที่อินทรีย์บารมีเต็มแล้วหรือยัง อินทรีย์บารมีคืออะไร ในพระพุทธศาสนา อินทรีย์หมายถึงกำลังภายใน5อย่าง ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา เมื่อกำลังเหล่านี้พัฒนาเต็มก็เรียกว่าอินทรีย์แก่กล้า ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นเงื่อนไขสำคัญของการหลุดพ้นอินทรียสูตร ส่วนบารมีคือคุณธรรมที่สั่งสมข้ามภพชาติ เช่น ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขา เมื่อรวมกันเป็นอินทรีย์บารมี หมายถึงกำลังแห่งคุณธรรมและปัญญาที่สุกงอมถึงขีดสุด จิตพร้อมจะปล่อยทุกสิ่งโดยไม่ฝืน ทำไมอินทรีย์บารมีจึงทำให้เห็นกามเป็นของต่ำ กามคือสิ่งล่อใจทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ในขุตกนิกายธรรมบท พระพุทธเจ้าตรัสว่า กามทั้งหลายมีสุขน้อย มีทุกข์มาก มีภัยมาก คนทั่วไปอาจฟังแล้วพยักหน้า แต่ใจยังอยากอยู่ เพราะอินทรีย์ยังไม่แก่พอที่จะต้านแรงดึงดูดในทางตรงข้าม ผู้ที่บ่มเพาะจนเต็ม เห็นวงจรนี้แบบรู้ตรงตามความจริง ความสุขชั่วแล่นของกามไม่คุ้มกับไฟทุกข์ที่ตามมา เขาจึงไม่ต้องฝืนละกามแต่ละได้เอง เหมือนคนเห็นอาหารมีพิษก็ไม่อยากกิน พระยสกุลบุตร พระยสเป็นเศรษฐีหนุ่ม อยู่ท่ามกลางนางบำเรอและความบันเทิง วันหนึ่งเห็นเหล่าสตรีนอนหลับในท่าทางไม่งดงาม จิตเกิดความหน่ายอย่างแรงจนคิดว่า ที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับบัณฑิตอยู่ แล้วหนีออกจากบ้าน ไม่นานก็ได้พบพระพุทธเจ้า ฟังธรรมจนบรรลุพระอรหันต์ นี่คือกรณีที่อินทรีย์บารมีเต็ม เหตุเล็กน้อยเพียงพอที่จะเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต อุปมา ผลไม้สุก คนที่อินทรีย์บารมีเต็มเหมือนผลไม้สุกงอม เพียงลมพัดก็หล่น ส่วนคนที่ยังไม่เต็ม แม้เขย่าแรงเพียงใด ผลก็ไม่หล่น เพราะยังดิบ นี่จึงอธิบายได้ว่า ทำไมบางคนฟังธรรมครั้งเดียวเปลี่ยนทันที ในขณะที่อีกคนฟังมาหลายสิบปียังเหมือนเดิม ทางปฏิบัติสำหรับผู้ยังไม่เต็ม แม้เรายังไม่เต็ม ก็เร่งให้เต็มได้ โดย เจริญสติ เห็นกามตามความจริง ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ลดการเสพสิ่งยั่วยุ ไม่ปล่อยใจไปตามโลก อยู่ใกล้ผู้มีปัญญา ให้ธรรมะของเขากระทบใจเรา ตั้งอธิษฐานจิต ไม่ละความเพียรจนกว่าจะเห็นธรรม วันหนึ่งเมื่ออินทรีย์บารมีเต็ม คุณจะเห็นเองว่า กามเป็นเพียงเงาที่ไร้สาระ จิตจะไม่ต้องต่อสู้ แต่จะปล่อยอย่างเป็นธรรมชาติ เหมือนลมหายใจที่หมดรอบของมัน ถ้าดวงตาของคุณยังมัว สิ่งที่ต่ำก็อาจดูงามได้ แต่เมื่อแว่นแห่งปัญญาชัดเจน แม้สิ่งที่โลกยกย่อง ก็จะเห็นว่าไม่ต่างจากเงาฝุ่น อินทรีย์แก่กล้า คือการเห็นโลกด้วยตาใหม่ในอินทรียสูตร พระพุทธเจ้าตรัสว่า อินทรีย์ทั้งห้าเมื่อแก่กล้า จะนำจิตไปสู่ความสิ้นอาสวะ ศรัทธาทำให้ใจเปิดรับความจริง วิริยะทำให้เพียรอย่างต่อเนื่อง สติทำให้ระลึกไม่เผลอ สมาธิทำให้จิตตั้งมั่น ปัญญาทำให้แทงตลอดตามความเป็นจริง เมื่อทั้งห้าประการนี้เต็ม จิตจะเปลี่ยนมุมมองโดยสิ้นเชิง เหมือนคนที่เคยอยู่ในห้องมืดมานานแล้ว เปิดประตูออกมาเจอแสงอาทิตย์ สิ่งที่เคยดูสวยงามในความมืด กลับดูหม่นหมองเมื่อเทียบกับแสงแห่งความจริง กามในสายตาของปัญญา พระพุทธองค์ตรัสในมัทุปิณฑิกสูตร มัชฌิมนิกายว่า เพราะความกำหนัดยินดีในกามทั้งหลายนี้แล จึงเกิดทุกข์เกิดโทษเกิดภัย ผู้มีปัญญา จึงไม่เห็นกามเป็นที่พักใจแต่เห็นเป็นที่มาของทุกข์ ไม่ใช่เพราะเขาไม่เคยลิ้มรส แต่เพราะเขารู้รสแล้วเห็นโทษ เหมือนคนเคยติดน้ำตาล แต่รู้ว่ามันกัดฟันและทำลายร่างกาย จึงไม่อยากกลับไปอีก พระปตาจาราเถรีก่อนบวช นางปตาจารามีชีวิตสมบูรณ์ด้วยความรักและครอบครัว แต่สูญเสียสามีและลูกอย่างต่อเนื่องในเวลาอันสั้น ความทุกข์ทำให้ใจแตกสลาย เมื่อได้ฟังพระพุทธองค์แสดงธรรม นางเห็นชัดว่า ความสุขทางโลกนั้นไม่เที่ยงและเป็นทุกข์ ด้วยอินทรีย์บารมีที่สั่งสมมา ความเข้าใจจึงปะทุทันที และบรรลุพระอรหัตผล นี่แสดงว่าการเห็นกามเป็นของต่ำไม่ใช่ความเกลียด แต่เป็นความรู้ชัดว่าไม่ควรยึด สมองของผู้ฝึกสมาธิ และเจริญปัญญาอย่างต่อเนื่อง จะลดกิจกรรมของระบบโดพามินาจิก ซึ่งเกี่ยวข้องกับการแสวงหาความพึงพอใจทางโลก ขณะเดียวกัน สมองส่วนที่เกี่ยวกับการตัดสินใจ และเห็นผลระยะยาว prefrontal cortex ทำงานเด่นขึ้น นั่นหมายความว่าพวกเขาไม่ได้ถูกแรงดึงดูดของกามครอบงำเหมือนคนทั่วไป แต่ใช้เหตุผลและปัญญาควบคุมได้โดยธรรมชาติ อุปมา น้ำใสกับน้ำโคลน จิตที่ยังไม่เต็มเหมือนตาที่มองผ่านน้ำโคลน สิ่งที่ต่ำก็อาจดูมีค่า แต่จิตที่ฝึกจนใสเห็นทุกสิ่งตามความจริง น้ำที่ขุ่นเพียงหยดเดียวก็รู้ว่าไม่น่าดื่ม นี่คือเหตุว่าทำไมผู้มีอินทรีย์แก่กล้าจึงปฏิเสธกามได้อย่างเบาใจ แว่นแห่งปัญญาไม่ได้มาจากการมองโลกภายนอก แต่มาจากการขัดเกลาภายใน เมื่อแว่นนี้ชัด กามจะหมดค่าในสายตา เหลือเพียงหนทางเดียว คือทางแห่งความหลุดพ้น จุดเปลี่ยนของจิตเมื่อปัญญาทะลุม่านกิเลส บางครั้งไม่ต้องรอให้แก่ ไม่ต้องรอให้ป่วย เพียงวินาทีเดียว ใจก็เปลี่ยนจากอยากได้เป็นอยากวาง ถ้าอินทรีย์บารมีเต็มแล้ว จุดเปลี่ยนนั้นเกิดขึ้นได้จริง วินาทีที่จิตตื่น พระพุทธองค์ตรัสในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรว่า เมื่อใดดวงตาเห็นธรรมเกิดขึ้น เมื่อนั้นสิ่งเศร้าหมองในใจย่อมสิ้นไป นี่ไม่ใช่การค่อยๆละ แต่เป็นการตัดขาด เพราะความเข้าใจทะลุถึงแก่น กามซึ่งเคยเป็นของล้ำค่ากลายเป็นสิ่งน่าเวทนาในพริบตา พระมหากัสสปะก่อนบวช พระมหากัสสปะเป็นเศรษฐี แต่ไม่เคยพอใจในความสุขทางโลก จนวันหนึ่ง เห็นหญิงชราแบกของหนักริมทาง ใจเกิดความสลดว่าเรามัวเพลินกับกามอยู่ได้อย่างไร ในเมื่อโลกเต็มไปด้วยทุกข์ ด้วยอินทรีย์บารมีที่สั่งสมมา คำถามนั้นจึงกลายเป็นไฟเผากิเลส ผลคือออกบวชและบรรลุพระอรหันต์ในเวลาไม่นาน นี่คือตัวอย่างว่าความเห็นกามเป็นของต่ำเกิดขึ้นฉับพลันเมื่อจิตพร้อม การมองกามด้วยสายตาใหม่ ในมุมของปุถุชนกามคือความสุข ในมุมของอริยบุคคลกามคือเหยื่อที่หุ้มด้วยน้ำผึ้งบางๆ แต่ซ่อนคมมีดอยู่ข้างใน เมื่อปัญญาเกิดคำว่าต่ำไม่ได้หมายถึงการดูถูก แต่หมายถึงความไม่คุ้มค่าในการแลก เหมือนคนเห็นของเล่นเด็กแล้วไม่อยากเล่น เพราะรู้ว่ามันไม่ใช่หนทางสู่เป้าหมายที่แท้จริง งานวิจัยผู้ปฏิบัติสมาธิอย่างลึกและต่อเนื่อง มีการเปลี่ยนแปลงใน ventral striatum ซึ่งเป็นศูนย์กลางระบบรางวัลของสมอง สิ่งที่เคยให้ความสุขรุนแรง เช่นสิ่งเร้าทางเพศหรือวัตถุ กลับมีค่าลดลงในระบบประเมินความสุข แทนที่สมองจะหลั่งโดพามีนเมื่อเจอกาม มันจะหลั่งเมื่อเจอความสงบ ความว่าง หรือความเมตตาแทน อุปมา ไฟกับเชื้อ กามเหมือนไฟ เชื้อเหมือนใจที่อยากเสพ เมื่อเชื้อเปียก ไฟไม่ติด แม้เอาไฟมาวางก็ไม่ลุก อินทรีย์บารมีคือการทำให้ใจเปียกด้วยปัญญา จนกามไม่อาจเผาได้อีก จุดเปลี่ยนไม่ได้เกิดจากการหนีสิ่งล่อใจ แต่เกิดจากการเห็นโทษชัด จนใจหมดแรงอยาก และเมื่อใจหมดแรงอยาก ก็ไม่มีอะไรต้องต่อสู้ มีเพียงความสงบที่ตั้งมั่นอยู่
ความสุขที่สูงกว่ากาม ถ้าคุณยังไม่รู้จักความสุขที่สูงกว่า คุณจะคิดว่ากามคือความสุขที่สุดแล้ว แต่เมื่อได้สัมผัสความสุขที่ลึกกว่า สงบกว่า และไม่ต้องแลกด้วยทุกข์ คุณจะเห็นกามเป็นเพียงเศษขนมบนพื้น พระพุทธเจ้าตรัสถึงสุขเหนือกามในสัปปุริสสูตร มัชฌิมนิกาย พระพุทธองค์ตรัสว่า สุขในกามไม่เท่ากับสุขในเนกขัมมะ เนกขัมมะคือการออกจากกาม ความสุขในเนกขัมมะจึงเป็นสุขที่ไม่ปนทุกข์ ไม่ต้องคอยปกป้อง ไม่ต้องหวงแหน สุขแบบนี้จะสัมผัสได้ก็ต่อเมื่อจิตตั้งมั่นในสมาธิ และมีปัญญาเห็นตามจริง พระสารีบุตรก่อนบวช ท่านสารีบุตรเป็นผู้มีปัญญาเฉียบแหลมและมั่งคั่ง วันหนึ่งได้พบพระอัสสชิผู้มีจริยาสงบเพียงเดินผ่าน ท่านเกิดความเลื่อมใสเมื่อได้ฟังธรรมเพียง ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ ท่านก็เห็นแจ้งในใจทันที ตั้งแต่นั้น ความสุขในกามทั้งหมดที่เคยมี กลายเป็นเพียงภาพในอดีตที่ไม่มีค่าจะกลับไปหา เพราะท่านได้รู้จักสุขที่เหนือกว่า เหตุที่คนยังเห็นกามมีค่า คนที่อินทรีย์บารมียังไม่เต็ม เปรียบเหมือนคนอยู่บนเกาะเล็กที่คิดว่านี่คือทั้งโลก เพราะไม่เคยข้ามไปฝั่งที่กว้างใหญ่กว่า พวกเขายังไม่รู้จักความสุขจากการวาง เพราะไม่เคยสัมผัสเองจึงยึดอยู่กับสุขแบบเดิม แม้ต้องแลกด้วยความทุกข์มากเพียงใด เรื่อง Hedonic Adaptation พบว่าความสุขจากกามและวัตถุจะลดลงอย่างรวดเร็วเมื่อเวลาผ่านไป ต้องการสิ่งเร้าที่แรงขึ้นเพื่อให้ได้ความสุขเท่าเดิม แต่ความสุขจากการภาวนา เช่น สมาธิและเมตตา กลับมีคุณสมบัติยืดอายุและสะสม นี่อธิบายได้ว่าทำไมผู้ฝึกภาวนาจนลึกแล้วจึงไม่สนใจกาม เพราะเขาเจอแหล่งพลังงานใจที่ไม่รั่ว อุปมา น้ำบ่อกับน้ำฝน กามเหมือนน้ำฝนที่ตกเพียงครู่แล้วหยุด ต้องรอเมฆใหม่มาหล่อเลี้ยง แต่ความสุขจากสมาธิและปัญญาเหมือนน้ำบ่อที่ไหลจากใต้ดินอย่างไม่มีวันหมด เมื่อคุณเคยดื่มน้ำบ่อใส คุณจะไม่อยากวิ่งตามหยดน้ำฝนอีก กามดูมีค่า เพราะเราไม่รู้จักสิ่งที่มีค่ากว่า เมื่อได้สัมผัสความสุขที่สูงกว่าแม้เพียงชั่วครู่ คุณจะยอมเดินจากกามอย่างไม่หันหลังกลับ
วางกาม วางโซ่ตรวนแห่งวัฏฏะ
คนที่เห็นกามเป็นของต่ำ ไม่ใช่เพราะเขาไม่เคยมี แต่เพราะเขาเคยจับไฟ แล้วรู้ว่ามันร้อน และเขาเลือกจะปล่อย เพราะเข้าใจไม่ใช่เพราะฝืน พระพุทธเจ้ากับการตัดกาม ในมหาสัจจกสูตร พระพุทธองค์เล่าถึงช่วงก่อนตรัสรู้ว่าแม้ได้บรรลุสมาธิขั้นสูงแต่ยังไม่พอใจ เพราะรู้ว่ายังมีกามราคะซ่อนอยู่ จนกระทั่งทรงใช้ปัญญาเจาะเห็นความจริงของขันธ์ทั้งห้าว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา จิตจึงหลุดพ้นอย่างสิ้นเชิง นี่คือต้นแบบของการวางกามด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยการกดข่ม พระอนุรุทธะเป็นผู้มีตาทิพย์เลิศ แต่ก่อนบวชเป็นเจ้าชายในราชสำนัก ล้อมรอบด้วยความสุขทางโลก เมื่อได้ฟังธรรม เห็นว่าแม้ความสุขในวังยังต้องจบลงด้วยความพลัดพรากจึงออกบวช ด้วยอินทรีย์บารมีเต็ม จิตท่านไม่ไหวเอน แม้มีนางฟ้ามาเชิญให้กลับไปครองโลก เพราะเห็นชัดว่ากามคือโซ่ตรวนแห่งวัฏฏะ กามกับวัฏสงสาร ในเชิงพุทธปรัชญา กามเปรียบเหมือนเชือกที่มัดสัตว์ไว้กับหลัก เมื่อสัตว์วิ่งไปก็วนกลับมาที่เดิม แม้จะเปลี่ยนรูปร่างของเชือก จากคนสวย บ้าน เงิน ชื่อเสียง แต่แก่นของการผูกพันก็ไม่ต่างกัน การเห็นกามเป็นของต่ำจึงเป็นการเห็นหลักมัด และเลือกออกจากวงนี้อย่างเด็ดขาด
การเสพกามบ่อยๆ ทำให้สมองติดวงจร reward loop ที่คล้ายการเสพสารเสพติด ต้องการสิ่งเร้าที่แรงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ได้ความสุขเท่าเดิม การฝึกสติและสมาธิเป็นการรีเซ็ตระบบนี้ ทำให้สมองกลับสู่สมดุล และไม่ถูกจูงด้วยสิ่งเร้าเก่าๆอีก นี่คือการปลดโซ่ตรวนจากภายในไม่ใช่แค่ภายนอก อุปมานกกับกรงทอง กามเปรียบเหมือนกรงทอง แม้จะสวยแต่ก็ยังเป็นกรง เมื่ออินทรีย์บารมีเต็ม เห็นว่าท้องฟ้ากว้างใหญ่รออยู่ นกย่อมพร้อมจะออกแม้ต้องทิ้งกรงที่โลกทั้งหลายอิจฉา การวางกามไม่ใช่การเสีย แต่คือการคืนอิสรภาพให้ใจ และเมื่อใจเป็นอิสระ ความสุขที่ได้จะลึกและมั่นคงกว่ากามนับพันเท่า ขอให้คุณค่อยๆเติมอินทรีย์บารมีให้เต็ม จนถึงวันที่คุณมองกามแล้วหัวเราะเบาๆ เพราะรู้ว่ามันไม่เคยคุ้มค่าที่จะแลกเลย
ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณเข้าใจธรรมะมากขึ้น ฝากกดแชร์ กดหัวใจ หรือคอมเมนต์คำว่าเห็นธรรม เพื่อให้เรารู้ว่าคุณยังอยู่กับเรา ขอให้คุณมีกำลังศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ และปัญญาเต็มเปี่ยม จนถึงวันที่ใจเป็นอิสระอย่างแท้จริง ขอบคุณและอนุโมทนาที่รับฟังจนจบ สาธุ